ทุกคนผมเบาดอกคนผือครับพี่น้อง วันนี้เฒ่าแก่เพิ่นก็ให้มาแต่งดอกผลไม้ครับผมเอาไว้หาดอกครับพี่น้องนะครับเอาไว้หา เพราะว่ามันดกหลายครับพี่น้อง ครับผม มันดกหลายเนี่ยสิครับ ตัดออกเลยนะพี่น้องเนี่ย เอาไว้หาอันหกอันแล้วครับผมนะครับ อ๋อดกคักดกเลยจะตัดออกหมดเลย มันดกหลาย เนี่ยพี่น้อง ตัดออกครับผม ไว้นี่ครับ ถ้าไว้หลายมันจะน้อยๆครับพี่น้อง มันจะลูกเป็นยังไงนะเนี่ยครับผมแต่งเอาเบิดเลย นะครับพี่น้อง เนี่ยครับผมแต่งเอาเบิดเลย เนี่ยสิครับ นี่ครับพี่น้อง แต่งออก ตัดออกเบิดเลยครับผม นี่ครับเอา นี่ครับผม เพิ่งมาแต่งดอก ผลไม้ให้กันแหละครับพี่น้องมันดกโพด นี่ครับผม เอาไว้หาแสงหาดอกกันแหละ
แซงหกแซง
เนาะ มันดกหลายเนาะ
ดกหลายเลย
ไหนพี่น้อง ขนาดดินทรายนี่ปลูกผลไม้เลยเด้อนะครับ นะครับผมเทียบได้เบิ้งนะครับตัดเด้อ นะครับผมตัดออก เอาไว้หาแสงหา นะครับพี่น้อง
ตัดออกทุกดอก
ตัดออกเนาะมันดกพูดเนาะ
ดกโคตร
นี่ครับพี่น้องมันดกหลาย เอาไว้ หาแสง นี่ครับพี่น้อง ขนาดดินทรายยังปลูกผลไม้งามเว้ย น้องเอ้ยดกหลาย
4 5 6 7
ผลไม้ครับ มากับลูกเซ็ก ออกดอกหลาย จนได้ตัดดอกออกเนาะ พูดนะครับพี่น้องเบิ้งรถ โอ้ดอกมัน ดกกระแทกว่าครับผมนะครับ เขาแก้จนให้มาตัดออก
2 4
เอาไว้เหลืออยู่ประมาณ5 ดอกแล้วครับผมนี่ครับพี่น้อง
5 ดอก 6 ดอก
5 ดอก6 ดอกครับเอาไว้หลายมันลูกมันบ่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับดินทรายนะครับพี่น้อง ดินทราย ปลูกผลไม้ยังงามครับผม อยู่ภาคใต้อิสราเอลครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับผม นี่ผมก็มาแต่งดอกกันนะผลไม้2 คนแล้วครับพี่น้อง นะครับ
1 2 3
หัวหน้ามันก็นับให้เบิ้งครับผม
มันต้องตัดนับทีละดอก
นี่ครับพี่น้อง
1
มันแต่งให้เบิ้งครับผม
1 2 3 4 5 6 7แซงตัดอีก
เอาไว้หลายมันดกพุ่นเนาะ ไม่ว่าไงเนาะ
1 2 3 4 5
นี่ครับพี่น้อง
1 2 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัดออก แซงหนึ่ง
หน่อยเด้อพี่น้องเนี่ยขนาดไว้หาแสงหานั่นเนาะ
นี่แค่ ห้าแซงแน่นี่
หาแสงไว้ยังดกขนาดนี้เนาะ
เป็นกองเนาะ
ปื๊ด ดกกระแทกว่าพี่น้องเอ้ย นะครับ
แต่ว่ามันให้เราไปดูข้างบน
จนได้ตัดออกแต่งออกด้วยนะครับผมดอกมันหลายโพดดกโพดพี่น้อง นะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ดกโพดดกโพด
หกก็ได้
คุณนะครับพี่น้อง
เจ็ดเยอะ
แต่ละต้นดกหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับเบิ่งเอา ดินทรายครับผลไม้ของประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง นะครับ มากับลูกเซ็กตัวแก่ผมปลูกไว้ถ้าขายเลยครับเนี่ย จนได้มาตัดดอกออก เอาไว้หาแสงหกแสงเลยครับผมมันดกโพด ดกหลายมันก็กินไว้ไง ไม่ได้คุณภาพนะครับผมนะครับ เบิ่งเลยครับผมโอ้ขนาดดินทรายเลยนะ นะครับยางงามเลย มาแต่งดอกเบิดเลยครับพี่น้องมันดกหลายโพด มาตัดดอกออก ถ้าเอาไว้เบิดนี่มันฉีหน่วยบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง นะครับ ถ้าเขาแต่งดอกแต่งออกมันฉีหน่วยใหญ่นะครับผม หน่วยใหญ่แล้วก็ลูกมันก็ฉีใหญ่ครับได้คุณภาพครับพี่น้อง นะครับ นะครับพี่น้องเริ่มเป็นหน่วยแล้วนี่ เห็นว่าหน่วยมัน เริ่มเป็นหน่วยแล้ว นะครับผม มันหลายโพดมันหลายลูกหลายโพดครับผมต้องมาตัดมาแต่งออก นี่พี่น้อง โอ้สวรรค์ ผลไม้ทะเลทรายครับผม คุณนะครับ แต่ละต้นแต่ละนั้นโอ้หลาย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  สวรรค์ครับผม เอิ้นหมากเซเซกท่านครับนะ เซเซกหรืออลูเซก นะครับดินทรายเด่นนี่งามขนาดนี้ อ๋อดินทราย น้ำประเทศเอาว่าปลูกผลไม้อยู่อิสราเอลพี่น้องปุ๋ยเขาดีอีหลีวะ นี่ครับ ขนาดสภาพดินเขาต้องบดีด้วยนะครับพี่น้อง ตาปลูกผลไม้อยู่นะครับเบิ้งแล้วครับผมแต่ละร่องโอ้ ดกกระแทกว่าคุณนะครับ ดอกเต็มอยู่ นะครับพี่น้อง ส่วนนี้ขายได้หลายแสนนี่นะครับเนี่ยหลายแสน หลายแสนบาทไทยอยู่ครับเนี่ย จนสวรรค์พี่น้องเอ้ย เวลาเขาเจ้าให้ปุ๋ยให้ยังไงให้ตามสายน้ำหยดแหละครับพี่น้องเบิ้งเลยครับผม คุณนะโอ้ งามมาเที่ยวว่าเนาะ จนสวรรค์ครับพี่น้อง เนี่ยครับอันที่แต่งดอกแล้วล่ะ เอาไว้หาแสง เนี่ยพี่น้องโอ้ นะครับพี่น้องอันที่เฒ่าแก่มันแต่งแล้วเด้อครับนะครับ นะครับ เริ่มเป็นหน่วยละ แต่งดอกแล้วแล้วเริ่มเป็นหน่วยแล้วครับพี่น้องโอ้ยางดกเลยครับผม สวรรค์ครับ นะครับผม ผลไม้ ทะเลทรายครับอยู่ภาคใต้อิสราเอล ดินทรายกับปลูกผลไม้เด้อครับพี่น้อง นะครับ โอ้ดกกระเทวว่ะ นะครับเริ่มเป็นหน่วยแล้วเริ่มจับหน่วยแล้ว ครับผม เริ่มจับหน่วยแล้วครับพี่น้อง นะครับ โอ้ดกคักแต่ละต้น โอ้พี่น้องอันนี้เฒ่าแก่ผมแต่งนะครับแต่งดอก นี่ครับผม โอ้ดกคักดกเนี่ย จนสวรรค์ครับพี่น้อง นะครับ เรา ปลูกผสมปลูกผลไม้ผสมบะเขือเทศครับผม บะเขือเทศเนี่ยแล้วก็ผลไม้เนี่ยครับเวลาขายขายเจียมกันครับพี่น้องนะครับ นะครับผมมึงตะล่องโอ้ ขนาดดินทรายเลยครับเนี่ย ขนาดสภาพดินไม่ดีครับผมพี่น้อง คุณนะครับผม โอ้ดกกระเทวว่ะ นะครับ กำลังเริ่มเป็นหน่วยกำลังเริ่มจับหน่วยแล้วเนี่ย เพราะว่าแต่งดอกแล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับหน่วยมัน โอ้ แสงหนึ่งก็ประมาณ4หน่วยนี่ครับผม วันนี้ เอาไว้หาแสงครับ ตัวต้นครับผมตัวน้ำมันครับพี่น้องนี่ครับ โอ้สวนสวน นี่พี่น้องยางงามเลยครับผม นะครับ แต่ละต้นไหมดก เขาจะเอื้อนว่าหมากกับลูกเซ็กใช่ครับผมนะครับเวลาให้ปุ๋ยก็ให้ทั้งสายยางอะไรครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ดกกระเทียวว่า โอ้นี่ครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอันไหนปลูกผลไม้เมืองไทยเขาก็ได้เลียนแบบได้ครับนี่ครับ